สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ วันนี้เรานำเสนอด้วยเรื่องต้นไก่ฟ้าพญาลอนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องว่านไก่ฟ้าพญาลอนะคะ คนไทยในสมัยก่อน จะเชื่อว่าว่านไก่ฟ้าพญาลอเป็นไม้มงคลค่ะ ว่านไก่ฟ้าพญาลอนะคะ จัดเป็นไม้มงคลในทางด้านเมตตามหานิยมนะคะ และว่านไก่ฟ้าพญาลอนี้ยังเป็นหนึ่งว่านสมุนไพร108 ชนิดนะคะ ที่นำมาจัดสร้างมวลสารในการจัดสร้างวัตถุมงคลนะคะ คนไทยในสมัยโบราณจึงมีความเชื่อกันว่าหากบ้านไหนได้ปลูกต้นไก่ฟ้าพญาลอไว้ จะนำความมงคลให้แก่ครอบครัวนั้นๆนะคะ ใครได้ครอบครองปลูกเลี้ยงจะเป็นเสน่ห์มหานิยมเป็นเลิศค่ะ ใครที่มีอาชีพค้าขายจะส่งผลให้การค้าขายเจริญขึ้น ทำมาขาคล่องมีลูกค้าอุดหนุนไม่ได้ขาดค่ะ เป็นว่านเสน่ห์มหานิยมวิเศษยิ่งนักนะคะ เป็นเมตตาแก่คนทั้งหลายที่ได้พบเห็นนะคะ รวมทั้งการเจรจาการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็จะมีแต่คนรักคนเมตตาค่ะ โดยคนโบราณมักจะใช้ดอกแห้งนะคะ บดผงให้ละเอียดผสมกับสีผึ้งเอาไว้ทาปากนะคะ เพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้แก่ตัวเองค่ะ ไก่ฟ้าพญาลอเดิมมีต้นกำเนิดอยู่แถบประเทศเขตร้อนทวีปอเมริกาใต้นะคะ ว่านไก่ฟ้าพญาลอนะคะ เป็นไม้ประดับลักษณะต้นเป็นไม้เลื้อยนะคะ เป็นไม้เนื้ออ่อนไม้เถา ต้นหรือเถาสามารถเลื้อยได้มากกว่า 5 เมตรนะคะ ใบออกตามข้อเถานะคะ และเป็นใบเดียว ซึ่งออกตามซอกใบ ใบลักษณะคล้ายหัวใจนะคะ มีหยักเล็กน้อยค่ะ ดอกมีรูปร่างคล้ายไก่ฟ้าค่ะ ดอกออกตามซอกใบนะคะ มีความยาว 15-20 เซนติเมตรค่ะ ส่วนผล รูปทรงกระบอกมีเหลี่ยม เมื่อแก่แตกออกเป็นรูปกระเช้านะคะ ภายในมีเมล็ดแบนรูปหัวใจมีปีก ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดหรือปักชำนะคะ และสุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ